ปลาให้ ตายก่อน อืมปัด ปลาปลาปลา
อันนี้คือของเล่นของใครของเล่นใต้น้ำของใคร
ของเต้เอง อุ๊ย
วันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
เมนูไก่
ไม่มีไก่สักอย่างเลย โม่อะ
เมนูปลา
<laughs>
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไหนพีเตอร์ลองโยนปลาแล้วไปดำปลามาตกมาทำอาหารให้หม่าม้าสิ ไปดำปลาสดๆมาให้หนึ่งตัวสิ
ได้เลย
มีปลาไหม
นี่ นี่ไงตับ
เจอปลาไหมครับ
นี่ไงเจอปลาแว่น
เจอปลาแว่นไหนดูสิ
นี่มันก็เจอปลาแว่นแล้วแว่นปลา
โอ้โหแว่น ไหนทำเมนูอาหารอะไรให้ทาน
เมนู เมนูปลากับเมนูนี้ เมนูวันนี้เลยที่เธอทำอยู่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ อืม จุ๊บจุ๊บ ชี จุ๊บ
ต้องอร่อยมากๆแน่นอนเลย
เออเจอแล้ว เจอแล้ว ที่
ทำเมนูปลาหมึกย่างให้กินหน่อยสิอยากกินปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่างจะลอง ลองทำให้อยู่เนี่ย
กำลังทำให้อยู่
ชุดชุด
มีปลาหมึกกี่ตัวเนี่ย
เรียกมาหมึก หนึ่งสองสามสามตัว
อืมอืม
จุ๊บ โอเค จุ๊บ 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 จุ๊บ
อืม
ได้ ได้แล้ว
อืมได้แล้ว
อืม แล้วก็
บายบายก่อน พี่เตอร์บายบายก่อน
บายบาย ไม่ไม่